ด่วนด่วนด่วนอาเซียนด่ายับครับเขมรหน้าแหกไม่เหมือนที่คุยกันไว้ บ้านพักนักกีฬาไม่เสร็จไร้การรับผิดชอบจากเจ้าภาพ ต่อกันที่อีกเรื่องหนึ่งเทคบอลไทยทำโหด ตัวตึงในย่านเอเชีย ถล่มยับกัมพูชาใช้พลังงานไปเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยเหมือนเดิมครับแอดก็ห่างหายไปนานครับ ไม่ได้อัพคลิปเนี่ยมาประมาณ สิบ วันได้ก็เพราะว่าติดธุระด่วนครับ ไม่ว่างจริงๆ ซึ่งวันนี้แอดก็รีบกลับมาทำคลิปให้กับคุณผู้ชมรับชมกันอีกเช่นเคยครับ โดยคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงความเคลื่อนไหวศึกซีเกมที่กัมพูชา ตอนนี้ก็เริ่มใกล้เข้ามาแล้วครับ ซึ่งก็จะมีการแข่งขันในวันที่ ห้าถึงสิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ ชิงกันทั้งหมดเนี่ย หกร้อยแปด เหรียญทอง โดยไทยเราก็ตั้งเป้าคว้าทองอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม เหรียญทองครับ แต่ว่าก่อนที่จะถึงการแข่งขันกระแสดราม่าก็ยังมีไม่หยุดไม่หย่อนเลย โดยเฉพาะเรื่องล่าสุดที่ค่อนข้างเป็นกังวลของชาติอาเซียนเลยครับ ก็คือเรื่องของบ้านพักนักกีฬา ซึ่งทางเขมรเองก็ได้ออกมาบอกว่าจำนวนนักกีฬาที่เข้าพักในหมู่บ้านพักนักกีฬานั้นรองรับได้แค่ สามพันห้าร้อย คน เพราะว่ายังสร้างเสร็จไม่ทัน โดยก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าภาพเขมรก็คุยโม้จนเขินเลยครับ โม้บอกว่ารองรับนักกีฬาเนี่ยได้ถึง แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น คน แต่ว่าเอาจริงๆเนี่ยยังเสร็จไม่ทันเลยครับ รับได้แค่ สามพันห้าร้อย คน สามพันห้าร้อย ก็น่าจะอึดอัดหน่อย เพราะว่ายังสร้างไม่เสร็จเลย คือหักออกเกือบครึ่งนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ย หกพัน แปดพัน หนึ่งหมื่น บ้างแต่จริงๆ สามพันห้าร้อย นะครับสำหรับเขมร ก่อนหน้านี้เนี่ยหัวหน้าคณะนักกีฬาไทยก็ยืนยันว่าหมู่บ้านนักกีฬาของเขมรเนี่ยอาจจะสร้างเสร็จไม่ทันกำหนดทำให้นักกีฬาบางส่วนต้องย้ายไปอยู่ที่โรงแรม โดยจากเดิมเนี่ยจะให้เข้าพักถึง หนึ่งหมื่น คน ซึ่งล่าสุดเนี่ยฝ่ายจัดซีเกมก็ออกมายอมรับแล้วครับว่าไม่ทันจริงๆ ปรับเหลือให้เข้าพักเพียงแค่ สามพันห้าร้อย คน โดยที่นักกีฬาหมากรุกของทีมชาติไทยเราเนี่ยจะเดินทางไปยังกัมพูชาในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้ครับเพื่อแข่งขัน แต่ก็ยังไม่ทราบว่าจะได้ที่พักไหม จะได้พักที่ไหน ก็ยังรอยืนยันจากเจ้าภาพอีกครั้ง ซึ่งการกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยตั้งเป้าไว้ว่าไทยเราจะคว้าเหรียญทองถึง หนึ่งร้อยหกสิบสาม เหรียญทอง เป็นเป้าหมายนะครับในซีเกมครั้งนี้ เรียกว่าบ้านพักในกีฬาก็ยังเป็นเรื่องที่สำคัญอยู่ การที่ให้พักน้อยเนี่ยไทยเราก็ยังไม่รู้ว่าจะพักที่ไหนเลย แล้วเรื่องแบบนี้เนี่ยแน่นอนว่าส่งผลต่อการแข่งขันแน่นอนครับ ถ้าได้ที่พักที่ไม่ดี พักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ยส่งผลต่อประสิทธิภาพการแข่งขันแน่นอนครับสำหรับซีเกมครั้งนี้ ก็ยังต้องรอทางเจ้าภาพเขมรแหละ ว่าจะมีอะไรรองรับไหม จะเป็นทาวน์เฮาส์สิบสี่ คนไหม อันนั้นก็ดูเดือดหน่อยนะครับ ส่วนในเรื่องของค่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดซีเกมนั้น ก็ยืนยันมาแล้วนะครับว่าไม่มีการเรียกเก็บแต่อย่างใดเนื่องจากหลายชาติตำหนิยับเลยในชาติอาเซียน ด่ายับเลยครับ บอกว่าเก็บแพงเกินไป สุดท้ายเขมรก็ทนแรงกดดันไม่ไหวครับ ส่วนชาติที่จ่ายไปแล้วทางกัมพูชาก็จะคืนให้ทั้งหมด แต่ว่าจะยังเก็บค่าธรรมเนียมปกติ โดยช่องทีวีเนี่ยจะเสียเงินค่าธรรมเนียมประมาณ หนึ่งหมื่น เหรียญสหรัฐ หรือว่า สาม มแสนห้าหมื่น บาท ซึ่งการกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยจะรับผิดชอบดูแลเรื่องของการถ่ายทอดสดก็ยังดีนะครับที่เขมรเนี่ยตื่นตัวก่อนไม่งั้นไทยเราเองก็ไม่รู้จะเอาตังค์จากไหนเลยครับยี่สิบแปดล้านเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีรายงานว่าเขมรเนี่ยจะเก็บค่าลิขสิทธิ์กับเราถึงยี่สิบแปดล้านบาทหรือว่า แปดแสน เหรียญ ยู เอส สุดท้ายก็ยังดีที่กัมพูชายอมถอย เอาละครับมาต่อกันที่อีกเรื่องหนึ่งครับเป็นเรื่องที่แฟนกัมพูชาบ่นยับเหมือนกันกับชุดการแข่งขันฟุตบอลทีมชาติตัวเองและก็ยังบอกว่าการออกแบบชุดยูนิฟอร์มของนักกีฬาไทยเราเนี่ยดีกว่ามากเทียบกับกัมพูชาไม่ได้เลยซึ่งหลังจากที่ทีมชาติไทยเราเปิดตัวชุดแข่งภายใต้แบรนด์ของแกรนด์สปอร์ตล่าสุดครับทัวร์ของเขมรเองก็ ลงเพจสมาคมฟุตบอลของกัมพูชาที่เปิดตัวชุดแข่งในการแข่งขันซีเกมซึ่งทัวร์ของเขมรเนี่ยหลายคอมเมนต์ก็ยกภาพชุดฟุตบอลของนักกีฬาทีมชาติไทยในหลายคอมเมนต์บอกว่าไทยเราเนี่ยสวยกว่ามากเทียบกับของกัมพูชาไม่ได้เลย การออกแบบห่วยแตกมากสำหรับกัมพูชาหลายๆคอมเมนต์ก็ทัวร์ลงยับเลยครับในเพจของฟุตบอลเขมรทำไปทำมาก็อยากได้ชุดแบบเราซะแล้วนะครับจะเอาทุกอย่างจริงๆเอามาดูอีกเรื่องนึงครับเป็นเรื่องล่าสุดเลยก็คือเรื่องของกีฬาเทคบอลทีมชาติไทยตัวตึงในย่านอาเซียนเลยครับโชว์ฟอร์มหรูเลยกวาดห้าเหรียญทองในศึกฟรีซีเกมชนิดที่ไม่เกรงใจเจ้าภาพกัมพูชาเลยแม้แต่นิดเดียวซึ่งศึกเทคบอลพรีซีเกมที่ประเทศกัมพูชาโดยจัดขึ้นเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนที่จะเล่นจริงในซีเกมครับเป็นกีฬาสาธิตสำหรับสี่ชาติที่จะเข้าร่วมการแข่งขันก็คือไทยมาเลเซียอินโดนีเซียและก็กัมพูชาก็เรียกได้ว่าเทคบอลทีมชาติไทยกวาดไปคนเดียวเลยครับห้าเหรียญทองส่วนอันดับสองเนี่ยก็ตกเป็นมาเลเซีย อันดับสามเนี่ยก็ตกเป็นกัมพูชาและอันดับสี่ก็ตกเป็นของอินโดนีเซียซึ่งก็แน่นอนแหละเรียกว่าไทยเราเป็นเจ้าแห่งเอเชียเลยก็ว่าได้กับกีฬาเทคบอลเพราะว่าคว้าแชมป์โลกมาแล้วนะครับถึงแม้ว่าจะไม่หมดทุกชนิดกีฬาแต่ก็ถือว่าโดดเด่นจนถึงขั้นทั่วโลกยกนิ้วให้เลยครับสำหรับกีฬาเทคบอลโดยเฉพาะจังหวะฟาดฝรั่งเนี่ยว้าวตื่นตาตื่นใจมากการเล่นกับกัมพูชานักกีฬาเทคบอลไทยเราเองก็บอกว่าใช้ไปไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับกับการเล่นกับกัมพูชาคือกัมพูชาเนี่ยเล่นไม่เป็นเลยโดนเราอัดยับเลยทั้งประเภทชายเดี่ยวชายคู่เรากินเรียบครับแม้แต่มาเลเซียที่บอกว่าตะกร้อเนี่ยค่อนข้างที่จะสูสีกับเราเลยเบียดเบียดกันอยู่ในอาเซียนแต่มาเจอเทคบอลเราก็เหนือกว่ามากครับคว้าไปห้าเหรียญทองซึ่งแอดเนี่ยก็มีคลิปไฮไลท์บางช่วงบางตอนที่เราเนี่ยปราบพยศของเขมรได้เรียกว่าไม่สู้เลยสำหรับกัมพูชาโดนเราสอนเชิงแบบไม่ไว้หน้าเลยครับเอามาเริ่มกันที่จังหวะนี้ครับเปิดมาก็เป็นผู้เล่นกัมพูชาครับ รับบอลพลาดไปครับจังหวะนี้ แม่วิ่งไปรับบอลแต่ไม่ถึงครับ เตะแป๊กนะครับ ไทยเราเนี่ยชุดสีน้ำเงินครับส่วนกัมพูชาเป็นชุดสีส้มและดูจังหวะนี้โคกเอาแล้วครับเป็นจังหวะตั้งของไทยเราขึ้นฟาดจังหวะนี้โอ้โหยังรับได้แต่เขาแก้ด้วยเข่ามาแต่ว่าไม่ลงครับโอ้โหหน้าหงิกหน้างอกันเลยทีเดียว แต่อีกจังหวะหนึ่งครับมุมกล้องเปลี่ยนรับบอลแรกก็ไม่ดีอีกครับ แม่ผู้เล่นกัมพูชา อุตส่าห์ซุ่มซ้อมนะครับแต่ว่าต้องฝึกเยอะกว่านี้ แล้วดูไทยเราจังหวะนี้หยดหยดโอ้โห ได้หมดแล้วครับไทยเราและอีกครั้งหนึ่งครับกัมพูชาเสิร์ฟด้วยเข่าเหมือนไม่อยากเล่นนะครับจังหวะนี้เราโขกด้วยหัว อือหือ นี่ขนาดยังไม่ขึ้นฟาดนะครับหน้าตาเซ็งกันเลยทีเดียว โอ้โหแล้วเสิร์ฟด้วยศีรษะอีกครั้งหนึ่ง แล้วดูเราครับเนี่ยเอาเอาบ้างแบบนี้ไม่เหลือสิครับโอ้โห แม่อย่าให้ได้ขึ้นฟาดเลยครับแบบนี้ ไม่น่านะครับนักกีฬาไทยเราถึงบอกว่าใช้ไปไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ กับการเล่นกับกัมพูชาในครั้งนี้โอ้โห รับไม่ได้อีกครับ อือหือน่าสงสารเหมือนกันนะครับแล้วดูโอ้โหบอลแรก ไม่ได้ครับโดนลูกเสิร์ฟเราไป และอีกครั้งหนึ่งครับดูเราจะได้เสิร์ฟแล้วเสิร์ฟจังหวะนี้รับบอลแรกดีดีแล้วยังไงดีแล้วโคก โอ้โห ไม่ลงนะครับแล้วดูอีกจังหวะหนึ่งรับบอลแรกได้แล้วแก้ไปโอ้โหจังหวะนี้ แม่น่าสงสารเหมือนกันนะครับ ไทยเราก็อยู่ถึงระดับโลกครับแต่ว่าฝั่งของกัมพูชาเนี่ย ยังไม่ได้ร่วมกันในขันเลยแล้วดูอีกหนึ่งจังหวะครับโตกันได้จังหวะนี้ไอ้กัมพูชาฟาดจังหวะนี้โอ้โห แม่ฟาดเหมือนฟุตบอลเลยครับเน้นแรงครับไม่เน้นลง และดูจังหวะนี้เสิร์ฟด้วยเข่าไปอีกทีหนึ่งไทยเราตั้งตั้งแล้วแก้มาด้วยศีรษะเอาโหอย่างรับได้เอาโอ้โห มั่วไปหมดเลยครับตอนนี้กัมพูชา น่าเศร้าเลยครับ เจอกับทีมระดับโลก เรียกว่าเป็นแชมป์ของโลกเลยก็ว่าได้นะครับ เป็นเบอร์ต้นๆเลยแล้วดูอีกหนึ่งจังหวะแล้วโชว์บ้างครับจังหวะแบบนี้รับไม่ได้เลยครับ แม่ แทบไม่อยากเล่นเลยครับจบเซตแรกเนี่ยเป็นเราครับที่ชนะแบบขาดลอยเลย คือฝั่งกัมพูชาสู้ไม่ได้เลยครับและก็น่าจะไม่อยากสู้ด้วย เอาละครับเรามาดูเซตที่สองกันบ้างครับเซตที่สองดูครับเสิร์ฟมาแบบนี้กินนิ่มเลยครับเรา โอ้โหได้แต้มไหมจังหวะนี้ได้นะครับแล้วดูอีกหนึ่งจังหวะ ลูกเสิร์ฟแบบนี้ แล้วดูกัมพูชาโต้มาแล้วลงด้วยเอาละครับ ลงแบบนี้เราแก้มาด้วยการลอยโอ้โห แม่ หยอดแบบนี้ก็ไม่ทันเลยครับ แล้วเสิร์ฟมาด้วยศีรษะไม่ลงครับจังหวะนี้ ต้องเสิร์ฟใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ เริ่มเซ็งนะครับใช้เท้าเขี่ยบอลเลย โอ้โหปกติเขาจะเป็นมารยาทของการแข่งขันนะครับ จะใช้มือในการส่งบอล และดูจังหวะนี้เสิร์ฟมาแล้วดูไทยเราไทยเราฟาดนี่แหละครับโอ้โหแต่ยังรับได้แล้วแก้ได้ไหมแก้ได้ไหมแก้ โอ้โห ไม่ได้ครับ โอ้โห ดูแบบนี้แล้วก็มันคนละชั้นกันจริงๆนะครับเกมของไทยเรา และดูกัมพูชาแก้มาจังหวะนี้ก็ไม่ลงอีก อื้อหือ นี่เป็นนักกีฬาของกัมพูชาจริงๆหรือเปล่าครับหรือว่าเป็นตัวแทน เพราะว่าถ้าแบบนี้แล้วการแข่งขันไทยเราก็น่าจะคว้าเหรียญทองนะครับ เพราะขนาด เป็นการลองทีมก็คว้าไปห้าทอง ชนะรวดทุกประเภทเลยและดูจังหวะนี้โอ้โห แม่ฟาดจังหวะนี้ แทบไม่อยากเล่นเลยครับผู้เล่นกัมพูชา แล้วเสิร์ฟจังหวะนี้ก็โอ้โหการเสิร์ฟโค้งกลิบเลยครับ และก็เป็นฝั่งไทยเราเนี่ยที่เอาชนะฝั่งกัมพูชาได้แบบขาดลอยเลยเรียกว่ากัมพูชาแทบไม่อยากจะเล่นนะครับก็เป็นไฮไลท์บางช่วงบางตอนเท่านั้นนะครับไทยเราก็คว้าเหรียญทองทุกประเภทนะครับทั้งชายคู่ชายเดี่ยวคู่ผสมหรือว่าหญิงเดี่ยวหญิงคู่ยังไงก็รอติดตามกันในวันจริงสำหรับกีฬาเทคบอลถือว่ายอดเยี่ยมครับฝั่งเขมรเองก็ไม่น่าจะเล่นแง่เล่นมุมกับเราได้ยังไงก็อย่าลืมตามเชียร์กันนะครับสำหรับกีฬาเทคบอลในศึกซีเกมและก็กีฬาอื่นด้วยนะครับเอาละครับส่วนคลิปนี้ครับแอดก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับซีเกมแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่กับ ข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ